ได้ จริงๆและอาชีพสื่อมวลชนเป็นอาชีพประดุจพระโพธิสัตว์เช่นเดียวกัน มีพลังมี power อยู่ในมือเนี่ย เราสามารถจะยกระดับจิตใจของมวลมนุษยชาติให้สูงส่งขึ้นได้ สามารถทำให้มนุษย์ละ จากอกุศลกรรมละชั่ว สามารถจูงใจเขาทำความดี หรือทำจิตให้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อเนี่ยเหมือนทูต ยืนอยู่ระหว่างโลกทั้งสอง ระหว่าง อบายกับ สุคติอบายกับสุคติภูมินะจ๊ะ ทุคติกับสุคติ จะเป็นยมทูตก็ได้ หรือจะเป็นเทวทูตก็ได้ ขึ้นอยู่กับการนำเสนอ ให้ผู้อ่านผู้ฟังผู้ชม จิตใจก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางสูงขึ้นไหม แต่สูงขึ้นใสขึ้นสะอาดขึ้น เกิดสิ่งที่ดีงามในสังคมขึ้นในโลกใบนี้ขึ้น สื่อนั้นเป็นสื่อสีขาวชีวิตเขาคือพระบรมโพธิสัตว์ดีๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่ว่าคงอาจจะขาดการแนะนำกันอย่างนี้ ถ้าได้มีการแนะนำกันอย่างนี้ในโรงเรียนในมหาลัยหรือสถาบันการศึกษา ว่าต่อไปเนี่ยเธอจะต้องออกไปทำหน้าที่เป็นพระโพธิสัตว์ เธอจะต้องเป็นผู้ชี้นำโลกใบนี้เนี่ย โลกใบนี้จะให้สีขาวหรือสีดำมันอยู่ในมือของเธอ เธอจะให้เขาไปตกนรกก็ได้ ให้เขามีวิบากกรรมอยู่ในมหานรกอุสธนรกยมโลกเปรตอสุรกายสเดชานเกิดมาใหม่เขามีความทุกข์ทรมานก็ได้ หรือเธอจะทำให้เขาไปเป็นภูมิเทวาลุกขเทวากาเสวาชาวสวรรค์ยันจตุ ดาวดึงยามาริสานิมานรดีปรนิมิตวัตสวัสดีสวรรค์หกชั้นก็ได้ มันแล้วแต่เธอ เพราะฉะนั้น ไอ้คำว่าแล้วแต่เธอเนี่ยเธอจะต้องใช้ดวงปัญญาว่า แล้วแต่เธอที่จะยกมวลมนุษยชาติให้สูงส่งขึ้น จะต้องลื้อสัตว์ขนสัตว์ทั้งหลายมวลมนุษยชาตินี้ ไปสู่เทวโลกเมื่อเธอไปทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชน ยุคที่เธอเป็นสื่อมวลชนนรกต้องร้าง ต้องไม่มีใครไปตกนรก ถ้าใครตกนรก ในยุคที่เราเป็นสื่อมวลชนเราเสียศักดิ์ศรี เสียดิสซิปลินหมด เพราะฉะนั้นนี่ต้องมีการสอนอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา เรามีปากกาอยู่ในมือเดี๋ยวจะต้องยกใจมันสูงขึ้น สูงส่งขึ้น ในยามที่มนุษย์มีความทุกข์เราจะต้องปลอบประโลม ให้กำลังใจเขา ในยามไหนที่เขาขาดแคลนความรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตหรือวิชาชีพหรือวิชาชีวิต เราจึงใช้ปากกา เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตเขา ให้เขาได้ไปสู่ในเส้นทางที่ ดำรงชีพดำรงชีวิตอยู่ได้และสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆถ้าใครเป็นสื่ออย่างนี้แล้วก็เราจะจากโลกนี้ไปอย่างผู้มีชัยชนะ ประดุจพระราชารบชนะศึก ที่ออกจากแว่นแคว้นที่รบชนะแล้ว เราจะนอนบนเตียงป่วยอาจจะหัวเราะฮ่าๆแล้วก็ตาย ใช่ไหมจ๊ะ เราจะเป็นสื่อมวลชน ที่หัวเราะแล้วตายอย่างสง่างาม แม้เป็นคนป่วยอยู่บนเตียงคนป่วยก็ป่วยอย่างสง่างาม ตายแล้วนี่จะมีผู้มีบุญเข้ามา ชื่นชมเนี่ย บริวารของสื่อมวลชนนั้นเนี่ย จะสว่างไสว ขนาดเทวราชที่มารับเนี่ยไปถึงวิมานแล้วเนี่ย ยังไม่หมดบริวารส่วนหนึ่งยังอยู่ในเมืองมนุษย์เลยเพราะขบวนแถวมันยาวเหลือเกิน จะได้รับการชื่นชมอนุโมทนาสาธุการตั้งแต่ภุมมเทวาลุกขเทวากาเสวดาชาวสวรรค์ทุกชั้นไปหมดเลย และชื่อของสื่อมวลชนตอนนี้เนี่ย จะถูกจารึกอยู่ในดวงใจของมวลมนุษยชาติ ถือเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีทีเดียวของโลก ผู้ที่จะมาภายหลังที่จะมาเกิดใหม่ก็จะได้ต้องทำอย่างนี้ เราก็จะมีส่วนแห่งบุญด้วยแม้ไปอยู่บนสวรรค์แล้วอยู่ในวิมาน บุญยังวาบเอ๊ะเดี๋ยววาบเอ๊ะนี่วาบไม่ขาดสายเลย ทิพยสมบัติอะไรต่างๆก็จะได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจะเป็นสื่อมวลชนแล้วก็ต้อง ไปในมันถูกหลักวิชา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตลืมซะให้หมดแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าทำสิ่งที่ดีงามให้มันถูกหลักวิชาอย่างนี้เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของโลกอย่างนี้จึงจะถูกต้อง นี่นะจ๊ะนี่สำคัญทีเดียวแหละ เห็นไหมจ๊ะเนี่ยถ้าใช้ผิดวิธีก็จะเป็นต้นบาปแทนที่จะเป็นต้นบุญทำให้ผู้ที่ไม่รู้เป็นจำนวนมากทำบาปตามกระแสโดยไม่รู้ตัว แล้วสื่อจะต้องเป็นอิสระ ต่ออิสรภาพต่อการเงิน จะต้องเป็นสื่อที่พันภูเขาทองซื้อไม่ได้เอามาแลกไม่ได้ แม้ว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ปัจจัยแต่เงินนั้นต้องเป็นเงินเย็น ต้องได้มาด้วยความบริสุทธิ์การบริโภคจะได้บริโภคอย่างบริสุทธิ์แม้เงินน้อย แต่ว่าทุกคำกลืนนั้นเหมือนกลืนเพชรกลืนพลอย อาหารจะมีวิตามินอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่เหมือนกลืนก้อนเหล็กแดงร้อนๆนี่นะจ๊ะ นี่โคตรเพชรทุกคำคือมันใส สว่างไปทุกคำกลืนเลยมันต้องอย่างนี้ ถึงจะถูกหลักวิชา เดี๋ยวเขาหงุดหงิดเดี๋ยวอัดครูไม่ใหญ่อีก เมื่อพวกเราได้รู้ซึ้งถึงวิบากกรรมของผู้ผลิตสื่อสีดำที่บิดเบือนความเป็นจริงและใส่ร้ายผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตนแล้ว ก็ให้รีบกลับใจหันมาผลิต สื่อสีขาวสื่อสร้างสรรค์สังคม อย่าไปกลัวเสียหน้าสละความเห็นผิดนั้นเถิดจะได้ไม่ต้องไปอบายเห็นไหมจ๊ะ เราจะได้ไปสบาย เสียงมันใกล้ๆกัน สบายกับอบายแต่การกระทำมันจะต้องไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น จะต้องตั้งมั่นในทานศีลภาวนาเพื่อจะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราพ้นจากทุกข์พบความสุขนิรันดร์อย่างแท้จริงจ้า